สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้ก็ กำลังนอนดูทีวี เกาพุงหมู เกาไปเกามาเป็นแบบนี้ เงา คืออะไร นะ นางนอนอีกแล้ว
ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สองหกสองหก
นอนเกาพุงหมู
คุ้มครองชีวิตสูงสุดสองล้านบาททำได้ตั้งแต่อายุหนึ่งถึงหกสิบห้า
อะไร ไอ้อ้วนเอ้ย นอนฟังเหยิง นอนฟังเหยิง
เมืองไทยประกันชีวิต
อื้อหือ อื้อหือ ไง เกิดเป็นฮังเลแสนสบาย ไอ้อ้วน <laughs>